งรวีชาแนลในรายการวาไรตี้ชีวิตคู่โดยปูพงสวัสดีครับรอบค่ำรอบห้าโมงเย็นนะครับม,ม,มาดูจะพามาดูตะวันตกดินที่จุดชมวิวผา,าคิงคองนะครับคุณภรรยาจะพามาชมตะวันตกดินที่ผาคิงคองอคุณภรรยาน้ำชมเลยครับหนตะวันเตรียมตะวันใกล้ตกดินแล้วนะครับ ดูเอ,อ่อดูจุดชมวิวผากิงคองตะวันตกดินที่อุทยานแห่งชาติอุทยานน้ำหนาวนี่ครับดูดูป้ายก่อนนะครับคุณปริยาจีที่อาทิตย์อัดสดงที่น้ำหนาวอ,อวันนี้คนสวยพาชมคนสวยพาชมนะคะอาทิตย์อัดสดงที่น้ำหนาวนะครับนนะะตอนนี้ก็นี่ครับใกล้แล้วครับอออแสงจ้าหน่อยนะครับใกล้แล้ว ใกล้ตกดินแล้วนะครับ,บริยบไม่าบายมาเย่โอ้โหสวยงามมากนะครับดูดอกไม้นะครับดิดอกไม้สวยงามมากมอจุดชมวิวอ่ะไม่ใช่สวยแต่ดอกไม้นะคนพาชมก็สวยก็น่ารักวันนี้แอบแ้วสุดๆเลยนะสุดๆเลยนี่ลูกสามในะทำตัวมันเด็กอายุสิบแปด <laughs> ดูนะครับโอ้ดอกไม้สวยงามสวยงามนะภรรยานะนี่ครับมีดอกไม้สวยงามโอเคโอ้โหสวยงามมากก็มีนี่ครับจุดชมวิวก็มีภรรย,ยาม,มาแล้วก็มีประชาชนมาเที่ยวชมเยอะอยู่นะครับนี่ครับเตรียมตัวมาแล้วครับนี่ครับรถเพิ่งมาจอดนะครับประชาชนก็ามากำลังทยอยเริ่มทยอยมาจุดชมวิวที่ผาคิงคอง น really? yeah. to okay, so go ี่ครับนี oh, oh. ่ครับมาแล้วครับประชาชนก็เข้ามาชมเรื่อยนี่เดี๋ยวนะครับนี่ครับตะวันใกล้จะตกดินแล้วกาฬวันใกล้จะรับฟ้าแล้วนะครับนี่ครับโอ้คุณภรรยาก็ยังพาเที่ยวชมอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมควาบรรยากาศให้ฟังดูนะครับจิ๊ดจิ๊ดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหน้ำก็มากน่าใหญ่กันครับ ตะวันรับฟ้าที่ผาคขงคองน้ำหนาวหรือพระที่ก็พูดให้พระพรเทพิงก็อาทิตย์อัศดงที่น้ำหนาวนะครับเอาดูนะครับนี่ครับดูอาทิตย์อัศดงที่น้ำหนาวไม่ใกล้เลยอะไรย่ะ เก๋เฮ้ยเขินมันท่านใกล้ขนะดูอาทิตย์อัศดงอาทิตย์อัศดงที่หน,นาวหน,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 นาเราสองคนอาทิตย์อาทิตย์อัศดงที่หนาวหนาวเราสองคนเดี๋ยวเราถ่ายขายอ่ะโอเคโอ้สวยงามไปตรงนั้นไปงั้นเข้ามาใกล้ๆดิวิดีโอนี่ยนี่มันจะภาพจริง รออับแล้วล่ะมีของโอเคนะครับอธิษอัดสดงนี่น้ำหนาวนะสวยนะรับขอบฟ้าไปแล้วครับ ก็มีประชาชนมาดูเยอะเลยหนาวนี้ที่น้ำหนาวเพชรบูรณ์ สวยด่าเห็นไหมสวยงามมากนะภรรยามาดู้วภรรยาขอแป๊บนึงกำลังสวยงามเดี๋ยวพี่เอาภาพนี้ให้นะคะโอเคนะแป๊บนึงน่สวยงามตะวันรับฟ้าตะวันรับฟ้า น้ำหนักภรรยาตะวันรับฟ้าไปแล้วตะวันรับฟ้ากับภรรยาเขาเองโอเคนะตะวันรับฟ้ากับคุณภรรยาที่บ้าน จริงติ๊จริงติงจ๊จริงโอ้โหพี่เดขยับมาทางนี้สิมาดูแบบยาวๆกับแสงอาทิตย์จะรับ,อบขอบจะรับภูเขาไปนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับยังไม่ถึงหกโมงเย็ยนเลยสันตะวันก็ตกตดินทำน่ารักน่ารักเหมือนเด็กๆหนะึง เราจะให้ดูทุกมุมเลยนะครับดูทุกมุมนี่ครับเดี๋ยวก่อนแสงจะรับไฟดูใกล้ๆดูภรรยานหน้าสดๆดดอกไม้ดอกไมูดอกนี้ดอกไม้ปา่าดอกไม้ปา่าดูดิสวยเลยดอกไม้ป่าดอกเล็กๆนะะ่ารักๆท่ามกลางความแห้งแล้งของคุณเขา ่ามกลางคุณเขาอันกว้างใหญ่ดูนะครับบรรยากาศดีนะครับ่ามกลางของเขาเย,ย่อยบริยาจะพาไปดูไหนอีกอด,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 ดูนะครับหลับไหลแล้วหลับขอบฟ้าอ,อ้าว เมื่อบนเวียนอยู่ใกล้ๆนี่เองนึกว่าเป็นไหนล่ะจะพาไปไหนจริงๆจริงจะพาไปไหนกลับแล้วเหรอพอแล้วหันออกมามันเด็ดตกบนตกเขาไม่เอาพอแล้วพอแล้วเดวตกเขาเดตกเขาข้างล่างเป็นเหวนะครับเหวล,ลึกเห็นอกไ้า ดูบรรยากาศดูดอกไม้นะครับสวยงามมากครับนี่ฮะดอกไมกส้ส,มสวยๆกับคนใสๆดอกไม้สวยๆกับคนใสๆในวัยสี่สิบกว่ากว่าห้าสิบแล้วคุณห <c oughs> มอลูกชายจะได้ถามหาชื่อดูนะครับตะวันรับฟ้าแล้วครับผมญาติปิดเบรคนะครับ